หกครับ
อ่า
เวชสุวรรณ
พี่เลี้ยงสตตสายไฟกับตอนสุดท้าย
ทอหกครับ
กับทีมงานขนาดนาหกนะครับ
หน้าหกครับหน้าหก ทีมงานเวชสุวรรณ
ดวงใจฟ้ามาไม่ได้ทันเดี๋ยวมันจะมืดก่อนนะครับเดี๋ยวเบิ่งมาไฟลานพอเห็นนี่นี่ เอาขยับนั้นไอ้ทางทีมงานอันยิบซีไหมขยับก่อนนะครับ จุดทอหกก่อนนะครับทอหกได้นั่น
ผ่านนี่บาง
ลงมาก่อนครับอย่าประมาทนะครับลงมาครับ
จังเมา
เอาเราสัญญาณธงนะครับธงเลยพอมันคำนะครับเหลือหลายบาง ธงแดงลงธงเขียวขึ้น
จงเขียวสมุด
สาม
สองหนึ่ง
สองหนึ่งไป
โอ้ดีว่าโอ้ยคักคักคัก ลำดาบลำดาบรุนแรง
โอ้ ย ไปตึงตึงจังหวะสุดท้ายนะครับ
โอ้ขึ้นกำลังได้โอ้ตึงๆแล้ว
ดวงใจฟ้านะครับเขาไม่ได้ท่าน ดวงใจฟ้าเขาเล่นไอ้เจ้ครับเอาบอกไฟเขามาเล่นนะครับฐานที่หนึ่งเลยนะครับ
โอ้ว่าจะไปได้ครับเอาเบิ่งกันไปไหลคือว่าไหล
ดวงใจฟาร์มนะครับ เข้ามาครับ เข้าฐานที่หนึ่งเด้อดวงใจฟาร์มนะครับ
หน้าหกครับ
ดวงใจฟาร์มเลยเป็นทอแปดเดี๋ยวฝ่ามืดก่อนเด้อนะครับ
หน้าหกครับโอ้ติดแล้ว โอเคอยู่ครับ
อ่า
จุนกันไป โอ้ราคาบ่สูงดอก ราคาเขาสร้างบ่ตีครับสร้างบ่ตี โอ้เบาอยู่นี่เบาอยู่ ปุ่น
บอบมีตัวเลขคือทันเดอร์แต่ว่าบอกให้ตอนนี้ไปไปพ้นสุดประมาณหนึ่งว่านะครับ
ปุ่น โอ้เบาอยู่ โอ้ขึ้นได้ซ้ำนี่ก็สุดยอดแล้วนี่
แต่แม่ลูกพี่สองลูกพี่ออกมาทำไมลูกพี่สองลูกพี่นั่น
ตุดิตุดิ
อ่ะมันเป็นไงมันอยู่ไกลย้อน
ใช่ละนี่ใช่ละบัด
นี่ลงบ่อไก่นะครับ
โอ้ลงมาไกลจากพี่จากน้อง
บ่อไก่พี่ไก่น้องนะครับเพราะว่าช่างผมมีตัวเลขด้วยท่านเด้อพี่น้องเรียนกันจำกันนะครับตอนนี้หนึ่งร้อยคะแนนนะครับ หนึ่งร้อยคะแนน
เมื่อนเพื่อแนวอะไร
บอครับบอบอบอใต้เลขใต้เลขสองร้อยครับ น่าจะ ได้ร้อยอีกแปดสิบวิเบิ่งก่อนเด้อเบิ่งก่อนเลขสองร้อยเบิ่งก่อนนะครับนี่คำนวณแล้ว เลขสองร้อยเบิ่งก่อนนะครับ
ผมลงมาเลย
เดี๋ยวพึ่งนะครับเลขสองร้อยนี่บอแน่นะครับ
นะครับไม่แน่ครับสองร้อยไม่แน่
เพราะว่าตอนนี้ ร้อยสามสิบแล้วอีกเจ็ดสิบวิ
โอ้ได้อยู่ดอกเจ็ดสิบวิ
สูสีนะครับเด้อสูสีนะครับยังบอฟันนะครับ
ได้อยู่ดอก
ถ้าเลขสองร้อยนะ
ใช่ปะ ไม่เห็น ได้อยู่ดอกสองร้อย
ร้อย ร้อยห้าสิบนะครับตอนนี้
ได้ดอกสองร้อย
ในรุ่นนี้เด้อเลขสองร้อยนั่น
รุ่นกันไปครับรุ่นกันไป
รุ่นเสือ ถึงไม่ถึงไม่รู้นะครับ ร้อยหก เบิ่งครับครับ
เบิ้งคักคักเบิ้งคักคัก
ร้อยเจ็ด
เห็นไหมครับนั่นนั่นนั่นนอนนั่นนั่นนั่นมาแล้วมาลงมาแล้วนั่นนั่นว่า อันนั้นนาหกครับเนี่ย
ร้อยแปดสิบ
ได้ ยี่ดอก
สูสีนี่ตัวนี้พอดีเลยบ้างนี่ เบิร์ครับเด้อเลขสองร้อยนี่ มีโอกาสได้นี่เก้าสิบแล้วนะครับ
ใกล้สิฮอด
เบิร์ครับครับ
จนสายไฟแล้วครับ
นี่
สายไฟแล้วครับนั่นปั๊บลงมา
นี่ สองร้อยขามแล้วนี่
ตามลงมาตึง
ตามลงมา ตึงสองร้อยห้าคะแนน
สองร้อยห้าคะแนน